สวัสดีค่ะสำหรับคอเกมทุกคนนะคะ วันนี้เราสิงสถิตกันอยู่ที่เกมโบนันซ่านะคะอ่ะ นี่เลยหน้าตาเป็นแบบนี้คงไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าเล่นแต่เกมนี้เกมไหนแตกดีเกมนั้นก็จะอยู่นานๆนิดนึงเล่นกันนานนิดนึงค่ะมาเลยค่ะลงทุนกันไปเลยซื้อฟิวเจอร์ไป 1,200 บาทมาดูกันนะ เหมือนจะเฮงอ่ะเฮ้ยวันนี้มาถูกทางเหมือนจะเฮงนะคะมาดูกันนะคะ90 บาท รางวัลมันจะขึ้นเฉพาะรางวัลสูงสุดให้ดู อ่ะมาละเพชรสีชมพูมาละดูซิว่าเราจะได้เพิ่มเลเวลไหมโอ้โห300 บาทดอกนี้สวย90 บาทจัดไปหมดแล้วค่ะแต่ว่าเลเวลน่าจะเปลี่ยนแน่นอนมาดูกันโอ้โห120สวยๆไป มาแล้วจ้าเลเวลที่2นะคะคูณ4ก็มาเริ่มกันใหม่เริ่มเก็บพลังกันใหม่นะคะ แต่เงินไม่ได้เริ่มใหม่นะเงินไม่ได้เสียไปนะคะก็คือมันจะทบไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ละเลเวลมีตัวคูณให้ด้วยโอ้โห120จัดมาสวยๆ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยพลังเริ่มขึ้นมาแล้วเว้ย เกมโบนันซ่าอยู่ใน GTM นะคะอุ้ย180มา เกมโบนันซ่าอยู่ใน GTM นะเล่นง่ายมาก เกมนี้ความพิเศษ มี 4-5 ที่นะคะมีตรงตัวคูณมีตรง free spin ไม่หมดรอบนะคะมีเลเวลเพิ่มให้ด้วยเลเวลสูงตัวคูณสูงเงินรางวัลสูง 1,365 บาทสำหรับตอนนี้นะคะตรงนี้เลย ยังไม่หมดเท่านี้มันยังไม่ได้ใจแม่ไปต่อกันเลยค่ะอีกสักหนึ่งรอบกับการซื้อฟิวเจอร์ตรงนี้นะคะมันไม่ได้ใจฉันฉันจะไปต่อ เฮ้ย ไม่ได้คูณ2มาเลยอ่ะเมื่อกี้ได้อะไรมาไม่รู้ดูดิ อ๋อใช่นี่หว่าแล้วลืมหลงเล่นมากๆหลงนะคะได้คูณ2มาเลยซื้อฟิวเจอร์ไปลืมอีดอก90สวยๆอ่ะมาดูกันนะ ไม่ฟาวแน่นอน เล่นตามได้ที่ทางเข้าด้านล่างเลยนะคะ กดเข้ามาได้เลยนะคะใครอยากลองด้วยตัวเองก็มีทางเข้าให้เรียบร้อยอุ้ยตัวหนังสือสีฟ้าแหม่ช็อตเมื่อกี้สวยงามละลานตามาก เต็มแล้วค่ะได้เปลี่ยนเลเวลแล้วเลเวลที่2มา บางคนอาจจะดูแบบงงอะไรประมาณนี้ไม่ต้องงงไม่ต้องงงเลยเกมนี้เล่นง่ายมาก เล่นไปเรื่อยๆนะแนะนำนิดนึงว่าใครที่เข้ามาใหม่หรือว่าไม่เคยเล่นเกมพวกนี้ก็เอา bet ต่ำๆไว้ก่อนอันไหนต่ำสุดได้ต่ำไปเลยค่ะแล้วค่อยเพิ่มทีหลังได้โอ้โห จัดมาสวยๆว่าเลเวลกูเพิ่มอีกแน่นอนเชื่อไหม เชื่อไหมเลเวลเพิ่มอีกแน่นอน เชื่อเถอะดอกนี้แหละเจ๋งๆไปเลยเนี่ยสีเขียวเนี่ยมาละ อาฮะ360 บาทปื๊ดปัดปื๊ดปัดไปเลยจ้า แต่กันรัวๆเลเวลที่3มาแล้วค่ะคูณ6ไป ถ้ามันตกลงมาแล้วมันแตกต่อได้มันก็แตกต่อเรื่อยๆนะคะแต่ถ้ามันแตกต่อไม่ได้มันก็จะเปลี่ยนรอบให้เรา โอ้โห มาแล้วมาแล้ว วายนี่ก็แตกมาเยอะแต่ละรอบนี่คือได้วายมาเพียบเลยนะ อุ้ยอุ้ยสวยแก รางวัลที่แตกนะคะอันนี้720 บาทสวยๆเลยรางวัลที่แตกนะคะมันจะเอารางวัลที่มากที่สุดเอามาลงไว้ด้านซ้ายมือเป็นตัวหนังสือที่ขึ้นนะคะคูณ5คูณ6 10คูณ6 5คูณ8อะไรแบบประมาณนี้นะเลเวลที่4มาแล้วแก ฉันได้คูณ8มาแล้วแกเอ้ยคุ้มค่ามากดู มาดูกันไฟลุกละเล่นกันจนไฟลุกเลยดอกนี้240นะคะรางวัลสูงสุด96 บาทนี่ค่ะรางวัลสูงสุดนะจะเอารางวัลสูงสุดมาลงตรงแท่นที่มัน เลื่อนไปเลื่อนมานี่96 บาทนะคะ อ่ะเต็มไหมดูซิอันนี้360 บาทนะคะรางวัลสูงสุดนะคะเอามาลงเลยเฮ้ยมันมีตัวช่วยหลานรางวัลหมดแล้ว หมดแล้วคือบทที่นี้ก็คือแบบไอ้ไฟเหลืองๆเนี่ยมันไม่ครบรอบวงกลมเท่านั้นเองเลเวลก็จะตัดไปนะคะแต่ free spin เนี่ยไม่มีวันหมดแน่นอน 4,969 บาทสำหรับเกมโบนันซ่าเกมดีๆแบบนี้เนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆนะคะมีเกมดีๆก็อยากเอามาให้ดูแล้วก็ใครที่อยากจะเล่นเกมแบบนี้ด้วยตัวเองนะคะบอกทั้งคลิปวิดีโอเลยว่ามันจะมีทางเข้าให้ยังไงก็ตามกันเข้ามาได้มีทางเข้าสีฟ้าๆด้านล่างนะคะเข้ามาได้เลยฝากวิดีโอดีๆแบบนี้เอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ที่เกมนี้ยังไม่ไปไหนเพราะว่าเกมนี้ยังได้อีกนานนะอ่ะแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า